ค่ะมื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่ง รถหกล้อ NPR ร้อยยี่สิบ ตัวยาวพิเศษอะค่ะ ตัวยาวพิเศษ <laughs> โอ้เพิ่นกำลังเซ็ตรถให้อย่างดีเลยค่ะ สะอาดสะอ้านเลย ตอนนี้สะอาดสะอ้านเลยนะคะเนาะค่ะสวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
แม่นบ่ อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับ เอา มาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับ ตรงกับวันที่
อ่า
แปดเตี่ย
แปดไหมแปดค่ะ
แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องเอา
น่าสิแม่นอยู่ <laughs>
แปดบอบอกินกับแปดแล้วคอยก็ลงมือลงเว้นลงสู้มือโบเลี้ยงมือนั่นนะ
โอ้ ย
นะครับพี่น้องอ่ะ เอามือนี้นะครับมาพอพี่พอน้องมือนี้นำเสนอนะครับตัวตรงๆขึ้นจักหน่อยนะครับเป็น Isuzu NPR ตัวร้อยยี่สิบแรง
ค่ะ
นะครับตัวร้อยยี่สิบแรงตัวนี้เป็นตัวยาวพิเศษนะครับเป็นตัวยาวพิเศษเป็นเป็น F หลังแล้วพี่น้องนะครับเป็น F หลังแล้วนะครับเป็นตัวยาวพิเศษห้าเมตรนะครับ
ยาว ยาวห้าเมตรเนาะค่ะเนาะ
เฮมาห้าห้าเมตรเฮมาห้าเมตรเป็นตัวยาวพิเศษแล้วพี่น้องนะครับ
ค่ะ
นะครับกับช่วงล่างเป็นหำใหญ่แล้วเป็น
อ่าดูซิ
F แล้วครับพี่น้องนะครับรถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนำเข้าจากจังหวัดขอนแก่นนะครับแดนดอกคุณเสียงแคนนะครับเอกสารแจ้งว่าเก็บเก่าไว้แล้วนะครับ
ค่ะ ยางก็ดี
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นกับพ่อพร้อมปันได้ดอกรถกำลัง
อืม
นะครับขึ้นศาลวันที่ยี่สิบแปดนะครับเมียเล่า
ค่ะ รอเอกสารเนาะค่ะเนาะ
นะครับ รอเอกสารเมีย เป็นรถเมียเป็นรถผัวแต่ว่าใส่ซื่อเมียแต่ว่าเมียเสียชีวิตนะครับพี่น้อง
จ้ะจ้า
นะครับพอไงเล่าก็เลยทำการฟ้องเมียนะครับตั้งแต่กี้ยันตะผัวเอาไปอยู่น้ำเมียหน่อย
อืม
ยันตะผัวเอารถไปรถไปอยู่น้ำเมียหน่อย
<laughs> ผู้ใดก็ย้านตัวเนาะ
บ้านนี้เจ้าของเลยตายป๋า ตายป๋าเขาก็ยังบ่ไหวสิไปฟ้องผี
เออ
เออตายแล้วเรายังสิไปฟ้องอยู่คักบ่บ้านนี่นะครับ
เออ อ่ะอ่ะเขาดูภายในเลยป๋า
ฟ้องกันขึ้นศาล เอาเอาบอกไป
ภายในเป็นจั่งใดน่ะภายใน
เอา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  ภายในกับประมาณนี้ครับผมนะครับ
ค่ะ ก็ดูดีอยู่เด้อค่ะ
รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเอาให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับเอก
อืม
นะครับ
สวยอยู่ครบทุกอย่างนะคะเนาะ
ครบทุกอย่างนะครับ นะครับอยู่ครบเหมือนซูเนลนะครับ พี่น้องนะครับเป็นรถ
สวยอยู่ อ่ะให้เบิ่งคักๆก่อน
นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นเดิมทั้งคันนะครับข้างหน้านี่เดิมทั้งคันนะครับ
เพื่อผู้ใดพี่น้องอยากมาเบิ่งค่ะเนาะ จ้ะ
เป็นรถมือเดียวป้ายแดง นะครับ
มือเดียวป้ายแดงเลยนะคะเด้อ ผู้ใดสนใจหรือหาอยู่ก็แวะมาเบิ่งกันได้มาเว้าจากันได้เนาะค่ะเนาะ
นะครับ อืม นะครับอ่า แมนอ่าเอาดูช่วงล่างเจ๊
มากินกาแฟกินน้ำเย็นน้ำกัน
เบื้องช่วงล่างเบื้องช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ
อ่ะ แท็กซี่นะคะ
พี่น้องนะครับข้างล่างตรงเป็นตรงเหล็กหมดแล้ว
อ๋อ
เป็นตรงเหล็กหมดแล้วนะครับคัสซี่
เล็ก แข็งแรงค่ะ
นะครับคัสซี่เทียมนะครับเทียมตัวนี้นะครับคัสซี่เทียมตัวนี้ก็เป็นเหล็กนะครับร่องด้วยเหล็กอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับพื้นกระเหล็กนะครับพื้นกระเหล็ก นะครับพื้นตัวนี้กับพื้นเป็นเหล็กย่างหนาหนานะครับว่าเป็นเหล็กบางเหล็กหนานะครับเหล็กตัวนี้นะครับ ตรงกับเป็นเหล็ก ตัวร่องคัสซี่ก็เป็นเหล็ก
ค่ะ
นะครับ ตัวล้อเหล็กว่างนี่ยังเหล็กอีกเอา
พร้อมพร้อมใช้เลยค่ะเนาะ
นะครับพี่น้องพร้อมใส่นะครับคัสซี่เดิมโรงงาน
จ้ะ
นะครับคัสซี่เดิมโรงงานนะครับ
ยางก็ดีอยู่นะคะเนาะ
ยางก็ถือว่าโอเคนะครับ
ว่าใช้ได้อีกโดนเนาะค่ะ
พอใส่นะครับยางพอใส่เป็นเป็นเอียงนี่เป็น Firestone นะครับเป็นยาง Firestone นะครับแปดสองห้า
อ่า ค่ะ
อาร์ สิบหก นะครับ
อ่ะ
เพลาหลังเป็น F แล้ว
จ้ะ
นะครับเพลาหลังเป็น F แล้ว
เอฟมาแล้วเนาะ
นะครับ F หลังแล้ว F หลังแล้วนะครับพี่น้อง F หลังแล้วนะครับ
อ่ะเบิ่งกัน
อ่ะ
สถานที่จอดก็แคบจักหน่อยนะคะอาจสิบ่เห็นชัดปานใดเนาะ
ยาวมายาวมา นะครับเออ มันแดดพี่น้องแดดมื้อนี้บ่อยากเอาล้อไปจอดข้างนอกมันแดด
จ้า
นะครับแดดแดดแดดนะครับแหนบเสริมมาอย่างหนานะครับศูนย์ต้นย่องหุ่นดีพี่น้องรถคันนี้เป็นรถที่หุ่นรอมากเลย
อ่า อ่ะเบิ่งนำ
นะครับเป็นรถที่หุ่นดีหุ่นสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับอืม
เออประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
เสริมแหนบให้พี่น้องหนาๆนะครับเสริมแหนบมาแบบหนาๆนะครับ
รูปทรงก็สวยงามค่ะ รูปทรงก็สวยงามอยู่
กระบะนะครับเป็นกระบะเหล็กนะครับคาโก้ข้างบนเป็นไม้ประดูนะครับข้างบนเป็นไม้ประดู่ผืนเหล็กนะครับข้างในพี่น้องในเบื้องน้ำกันนะสอดสอดสอดได้ป่ะเกียรติ
ฮะ ป๊า ฉันคือเตี้ยแท้นี่
เออเอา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 ยกขึ้นเบื้องเออได้เห็นน้ำกัน
อ่ะเห็นน่าสิเห็นอยู่นะคะเนาะ
นะครับเออเป็นเหล็กนะครับเหล็กนะครับ
จ้า อ่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ
เหล็กฉากนะครับเหล็กฉากย่างเง้าตัวเง้าๆหนาๆนะครับพี่น้องเหล็กฉากอยู่น้ำกันประมาณสิบหกตัว นะครับประมาณสิบหกตัวขังละประมาณแปดตัว
อืม
นะครับเหล็กฉากเง้าๆสุดปัดเลยนะครับพี่น้อง
ค่ะค่ะ
นะครับเหล็กย่างหนาๆนะครับหนาๆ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 นะครับกระบะบ่มีห้อยผุครับพี่น้องกระบะไม่มีผุแม้กระทั่งชิ้นจุดเดียวนะครับเอามาเบิ้งแหนบน้ำกันให้พี่น้องได้เบิ้งแหนบ
อืม คัสซี่แหนบ
นะครับแหนบนะครับถ้อยเสียเดิม
อ่ะช่วงล่างนะคะเนาะ
นะครับถ้อยเสียเป็นถ้อยเสียเดิมนะพี่น้องนะครับ ยังรอ นะครับ
อืม
ยังรอนะครับช่วงล่างเนี่ยแต่ยังรอนะครับถังน้ำมันก็เดิมนะครับ
สวย ถือว่า สวยงามนะคะเด้อ อ่ะ พี่น้องผู้ใดหาอยู่รุ่นนี้อยู่นะคะ
เนี่ย
กลุ่ม
ก็แวะ
นะ
ผู้สร้าง
มาเบิ่งกัน
ครับพี่น้อง
รายได้ทางเฟซบุ๊ก
นะคะเนาะ
ล่ะครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ
น้องเว้าไปแล้ว
อืม
สวย
เว้าเว้าอยู่
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มผู้สร้างรายได้ทาง
โกตุกอะโชว์ร่วมนำจังน้อยพ่อหลังๆรถแล้วจอดโดนด้วยกัน
สวย สวยเดิมแล้วค่ะเด้อค่ะนี่
นะครับสวยเดิมสวยเดิมนะครับพี่น้อง
ก็บอกเท่านั้นล่ะ
อืมสวยเดิมสวยเดิม
ไม่หน่อยปะปะ
ไม่แสนสองนะครับรถคันนี้นะครับไม่อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ไม่แสนสอง ค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นกิโล
<laughs> เจ้าเราเว้าผิดเนาะ
เออว่าผิดว่าผิดหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับเป็นไม่แท้ครับพี่น้องนะครับ
ค่ะค่ะ
อุปกรณ์ภายในอยู่ครบทุกอย่างทุกตัว
สาย เพราะว่าเพิ่นเอามาออกมาแล้วก็บ่ค่อยได้ใช้นะคะเนาะ
บ่ค่อยได้ใส่ครับพี่น้อง
จอดเลยนะคะ
นะครับสีนะครับสีเดิมโรงงานแต่ว่ามองนี้มองนี้เฮ็ดตั้งแต่ซื้อรถมาที่แรกหัดขับรถ นะครับซื้อมาที่รถที่แรกหัดขับรถถอยไปเบียดกับเสาเหล่าเงี้ยจะขวางนะครับตัวนี้เฮ็ดสีใหม่เฮ็ดมาจะโดนแล้วแต่มันก็บ่งามครับพี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันนะครับอยากเฮ็ดใหม่อยากเฮ็ดให้มันลั่นก็ฟังทางนั้น
อืม ค่ะ อยากเฮ็ดใหม่ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ก็จังว่ากันนะครับเด้อ
จ้ะ
นะครับคันนี้นะครับโกตุกเปิดอยู่สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เปิดเท่าใดค่ะ สามเจ็ดห้า
สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องนะครับ
แต่ก็ต่อรองได้เนาะค่ะเนาะ
กสิว่าผู้ลางคนไอพีผู้ลางคนกสิว่าคือแพงแท้คือสูงแท้
อืมอืม
มาเบิ่งรถสะกอนครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งรถสะกอนมาเว้ากันมาเบิ่งสภาพมาลองขับเบิ่งสะกอนมารถมันเนี่ยขนาดใดนะครับมาเบิ่งเครื่องครับพี่น้องเอามาเบิ่งเครื่องยนต์นำกัน
จ้ะ อืม จ้ะจ้ะ เอายกซอยบ่ป๋า
เดี๋ยวบ่บ่หนักบ่หนักบ่หนัก
ติ หัวสิเด้งขึ้นเลยเนาะค่ะค่ะ
เดี๋ยวต้องไปศึกษาอีก เอาให้มันนี่ก่อนเอาให้มันทันกฎทันเกณฑ์เขาก่อนนี่ไปทีละ
อ่ะหัวบ่หนักค่ะเด้อ
ก็ว่าเนาะเราจับซื่อๆไหมก็ว่าบ่หนักหรอเนาะเอามือจับซื่อๆไหม
เจ้าก็เว้าไปเนาะค่ะ ฉันก็ซอยอยู่เดะล่ะ
เนี่ยครับพี่น้องนะครับ มันบนบ่ได้ทำความสะอาดครับข้างในก็บ่ได้ทำความสะอาดก็ทั้งหนูมาขี่ใส่กับท้องกัน
อ๋อ เออๆเพราะว่า
ครับ
มาจอดก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะเนาะ
อืม บ่ได้ทำความสะอาดนะครับ
ได้เช็ดได้ล้างเท่าใดเลย
เอา นะครับ เครื่องยนต์
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
นะครับแห่งคอล้อ
อ่า
นะครับแห่งคอล้อแห่งพ่อบรรตาตักแตน
อันนี้ก็อยู่ครบ
นะครับแต่ว่าบ่ทันได้ล้างพี่น้องข้างในนี่บ่ทันได้ล้างบ่ทันได้เก็บ รายละเอียดบ่ทำความสะอาดเลยครับพี่น้องแต่ว่าเครื่องยนต์อยู่ครบทุกชิ้นนะครับเครื่องแห่งดีเป็นเครื่อง สี่ เอช F นะครับ สี่ เอช F หนึ่งร้อยยี่สิบแรง เป็นเครื่อง สี่ เอช F ฝาขาว
เอาต้นฉบับของเจ้าของเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
สมมติว่าไปคัดลอกคลิปมัน โดนแปดพัน
ได้ได้
ฟังเสียงนะพี่น้องเด้อ นี่ เป็นไง นี่แหละครับสภาพเครื่องนะครับรถวิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล เป็นสายจอดมากกว่าครับพี่น้องนะครับเครื่องสีเสาๆมองๆเพราะว่าอยู่การใส่งานนะครับ โดนนะครับเป็นรถเก้าเก็บรถจอดนะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อ่ะ โอ้อันนี้ก็เปิดยาก บ่ต้องห่วงพี่น้อง
รถไฟแดง
เออว่าย ผู้ใดได้รถคันนี้ไปใส่เนี่ย เนี่ย รถคันนี้ไปใส่ปานถึงเรียกแล้ว หัวนำเลย
ค่ะ
ครับเอาเก็บไปเดี๋ยวมันเก็บมันเสียเงา
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เราจะสังเกตเนาะค่ะเนาะ
เครื่องมันหัวมันคอมันงานนะครับ
อืม ค่ะประมาณนี้ค่ะ
น้องไว้เพียงสำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นะครับพี่น้อง นะครับกับเจ้าร้อยยี่สิบแรงนะครับร้อยยี่สิบแรงนะครับตัวยาวพิเศษนะครับตัวยาวพิเศษนะครับความยาวห้าเมตรนะครับพี่น้องนะครับยาวพิเศษห้าเมตรนะครับหัวเหือนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวเดิมครับพี่น้องนะครับใยกันคุ้มหงคุ้มหอนทุกอย่างยังอยู่ครบมัดทุกแนวครับหัวบ่มีผุแม้กระทั่งชิ้นเดียวบ่มีผุแม้กระทั่งจุดเดียวครับพี่น้องบ่มีหอดสนิมเล่มสนิมเลี่ยครับพี่น้อง
ยังเด้อค่ะยังอยู่ อืม
สอดมาทางนี้ให้พี่น้องได้เห็นในเบื้องน้ำกัน นะครับเออ นะครับใยกันความร้อนยังเป็นใยกันความร้อนเดิมนะพี่น้องเด้อ ยังเป็นใยกันความร้อนเดิมนะครับ เดิมจากโรงงาน
จ้า
นะครับพี่น้องกับเครื่องยนต์สวยๆแห้งๆนะครับเกียร์หนาเกียร์เดิมนะครับเกียร์เดิมนะครับ ขั้นหนาเดิมนะครับพี่น้องแต่ว่าหลัง F นะครับหลังนี่เป็น
หลังเอฟมาแล้ว
F แล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็น F น่าจะเป็นเฟื่องเจ็ดสี่หนึ่งแหละใส่ของเราว่าเจ็ด เจ็ดสี่หนึ่งซะด้วยบุ
ค่ะอ่ะ
นะครับเดี๋ยวเอาหัวลงจากบัตร
เอาลงก่อนค่ะ อือหือ
นะครับพี่น้องกับ ราคาอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
จ้ะ
มาเบิงมาทดลองขับครับพี่น้องมาทดลองขับลองเบิงว่าเป็นอย่างราคามันคือจังส่งสิ
มาเบิ่งก่อนนะคะเนาะ สูงแท้ติหลายแท้
หลายบาทแท้เออมันคือสิอันนั้นแท้
จ้าก็ลองมาลองขับลองเบิ่งค่ะ
มันสิว่า นะครับพี่น้องก็มาลองขับมาทดลองเบิงนะครับพี่น้องนะครับว่า
ถ้ามักก็คุยกันได้อีกเนาะค่ะเนาะ
ขับสภาพรถกับราคานะครับที่โกตุกตั้งไว้นะครับมันเหมาะสมกันบ่นะครับพี่น้องก็จังมาเบิงน้ำกันครับพี่น้องว่าเป็นจังใดนะครับพิจารณามาพิจารณาน้ำกันนะครับมาเบิง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ประมาณนี้นะครับรถ นะครับ
เอาหม่องหม่องติดต่อได้ปะ
นะครับบ้านโกตุกยูนะครับหมู่บ้านเหล่าโพนะครับ หมู่ที่ห้าตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับไอ้ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หก แปด หนึ่ง เจ็ด หกครับนะครับ เบิ้งให้พี่น้องได้เบิ้งรอบคันอีกแง่งๆเบิ้งนะครับเบิ้งน้ำกันนะครับ
ค่ะ ค่ะประมาณนี้
เออ
เออค่ะผู้ใดกำลังหาอยู่ก็มาเบิ่งตัวจริงได้เลยนะคะเด้อ
อืม
มาลองขับมาต่อรองเพิ่นได้จ้ะต่อรองเพิ่นได้
ครับก็ประมาณนี้นะครับนะเอา
อืมอ่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ละมั้ง
นะครับสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักก้อนนะครับ
จ้า
นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกขั้นหนึ่งนะครับมื้อนี้ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ